ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ก็ทำซอสสปาเกตตี้ซอสมักกะโรนีกันค่ะ ทำซอสง่ายๆกันเนาะ
ผัดซอสสปาเกตตี้กันจ้ะ อันนี้ใส่เนยเนาะ ใส่หอมใหญ่จ้ะ ผัดให้หอมใหญ่สุกจ้ะ ใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะ ก็ผัดง่ายๆสไตล์เราอะจ้ะ จ้ะ พอซอสประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่ซอสพาสต้าสำเร็จลงไปนิดหน่อยจ้ะ ไม่นิดละ ขวดลงไปเลย โอเค อันนี้เป็นซอสพริกจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเนาะ ชิมรสนะจ๊ะ ชิมรสตามใจชอบเลย อันนี้เป็นซอสปรุงรสของแบบอาหรับอาหรับเนาะ ใส่ไปแค่เศษหนึ่ง เอ๊ะ ครึ่งหนึ่งอะ แล้วก็ทำให้เขาละลายละลายผสมกัน จ้ะ เราก็ใส่แครอทกับมันฝรั่งลงไปเนาะ เป็น fine herb seasoning แล้วก็โรยพาสลีย์ลงไปจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ นี่ ซอสมักกะโรนี ซอสสปาเกตตี้ของเราเนาะ ง่ายสุดในสามโลก มันฝรั่งกับแครอทนี่เราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก่อนที่จะใส่ลงไป ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ง่ายเลย ตักราดเข้าไปในมักกะโรนี หรือใครจะทำเป็นสปาเกตตี้ก็แล้วแต่เนาะ จ้ะ โรยพาสลีย์ โอ้ น่ากิน ง่ายๆจ้ะ
จ้ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ซอสสปาเกตตี้ ซอสเอ่อมักกะโรนีของเรา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย
มาจ้ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาห์